โอ้สุดยอดครับ โอ้ เต็มมากๆครับผม ขาวจั่วครับ เห็นไหมเนี่ย สวยมากครับผม โอ้โห โอ้เต็มดีมากครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม ครับวันนี้ก็พาทุกคนมาตีรังต่ออานนะครับผม ใหญ่ๆเลยครับรังนี้ครับ นี่ครับผม ตรงนี้ครับ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นครับผม สูงครับผมต้นเล็กนะครับ ก็ตอนนี้ก็ฟ้าร้องมากครับผม กลัวว่าจะไม่ทันฝนนะครับเดี๋ยวต้องลองขึ้นดูก่อนครับผม ถ้าฝนตกก็ลงก่อนนะครับ แล้วค่อยมาเอาวันหลังครับผม น่าจะใหญ่ครับผมห้าหกเจ็ดโลมีอยู่ครับ ครับเดี๋ยวก็ไปดูกันด้านบนนะครับ ครับผมก็เมื่อกี้ฝนตกครับผม ก็นั่งพักประมาณสองชั่วโมงครับ ตอนนี้ก็มาถึงต้นแล้วครับผม ครับมาทดสอบความดุครับผม ครับสองต้นแล้วครับ ดูว่าจะลงไหมนะครับ มาแล้วครับ ลงมาแล้วครับ นี่ครับความดุของต่ออานครับผม เดี๋ยวดูนะครับ นี่ครับ ร้อยเมตร ไม่พลาดนะครับผมตามนะครับ อย่างน้อยต้องร้อยถึงสองสองร้อยเมตรครับผม ครับหาแล้วครับ โอ้ย นี่ครับความดุของต่ออานครับผม ครับเดี๋ยวไปดูกันด้านบนครับผม กิ่งเล็กมากนะครับผม ดูครับ ครับ บนครับผม บนยอดนู่นนะครับไม่เห็นเลยนะครับ ครับผม ถึงรังแล้วนะครับ ครับ ต่อครับ ครับดูผลงานกันด้านล่างนะครับผม ครับมาแล้วครับผม ก็ใหญ่ใช้ได้อยู่ครับผม น่าจะมี ไม่ต่ำกว่าห้าโลครับผม ก็ปล่อยไว้ไม่ได้ครับผม เดี๋ยวก็จะหายก่อนนะครับก็ต้องรีบจัดการครับ ครับก็ถือว่า สวยอยู่ครับผม ห้าโลนะครับ ใหญ่จริงๆก็หลักสิบครับผม ไงวะไงกันมันคว่ำหน้านะนะ
ไงไง
ครับมาดูตัวอ่อนกันครับผม
โอ้
โอ้หลายชั้นเลยครับโอ้ หนีกา
มีมี
หันหน้าน้องพี่ โอ้น่าจะเต็มนะครับ ดูแบบนี้เต็มแน่นอนครับหมุนกันเด้อนี่หมุนกัน เป็นไงในกันเนาะนั่นแหละ
เรื่อง
โอ้สุดยอดครับ โอ้ เต็มมากๆครับผม ขอจั่วครับ
มันได้ยังเนี่ย
สวยมากครับผม
เอ้า
โอ้เต็มดีมากครับ สวยงามตามท้องเรื่องครับผม ขึ้นชื่อว่าต่ออานครับผม ต่ออ่อนสวยกับทุกรังนะครับ
เกี่ยว ทำไม
ครับ ถ้าตัดกิ่งนี่ยากนะครับผมรังจะหลุดร่วงก่อนครับผม เพราะว่า อ่อนมากครับผม ต่ออานจะทำรังอ่อนครับผมแล้วก็บางครับ ทางที่ดีคือต้อง ใช้กระชังครับผมสวมลงมานะครับ ให้ได้ครับผม ถ้าตัดกิ่งลงครับผมมีสิทธิ์ครับ รังร่วงก่อนนะครับ อันนี้ก็ต้อง โดยพยายามครับผม ต้องขึ้นถึงรังให้ได้นะครับ เพราะว่า หายากครับผมตัวอ่อนครับ ปีนี้ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับผมต่ออานนะครับ หายากครับผมโอ้นางพญา
โอ้พญาปะ
นี่ครับ เดี๋ยวไปตัวป่ะ นางพญาต่ออานครับผม สูตรใหญ่มากครับ โอ้สวยมากครับผม มีทุกชั้นเลยครับ
แรงเกลือแล้ว เดี๋ยวเลย
ใส่ชุด ไปแล้วหนึ่งครั้งครับผมอันนี้คือครั้งที่สองนะครับ จะขึ้นพอดีครับผมฝนตกนะครับ หลบฝนมาครับ นี่ครับผม สวยมากครับ ถือว่าสวยมากครับผม เต็มดีมากๆครับ โอ้บัตรหนาลืมนะ
ยิงเอาในมีหมดเลย ในเนี่ย ในเนี่ยใครวะเนี่ย
สวยจริงๆครับผม อืม อ่า ครับกว่าจะได้แต่ละลังนะครับผม ด้วยความเหน็ดเหนื่อยนะครับ ก็เดี๋ยวเอาไปชั่งดูที่บ้านกันครับผม น่าจะมีครับห้ากิโลนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ก็ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ